สวัสดีท่านผู้ชม FC ครับผมสวัสดียามเที่ยงแล้วใกล้จะเที่ยงครับ 11 โมงกว่าๆนะก็วันนี้เราอยู่ที่คลอง ส่งน้ำนครปฐมนะครับเส้นนี้ก็คลองปิดมา3 วันแล้ว4 วันวันนี้นะครับ เราก็กะว่ามาหาปลาแถวหนองเหลื่อมที่เราเคยทำคลิปปีที่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่า น้ำมันไหลแรงครับ น้ำที่ประตูข้างหน้าที่ท่าเรือนู้น มันค้างไม้เรื่องไงมันไหลแรงครับมันปิดไม่สนิทครับปลาก็เลยหายหมดครับข้างท้ายไม่มีปลาครับเราก็เลยมาช่วงกลางๆนี้ช่วงไหนก็ไม่รู้ตรงนี้กลางๆคลองนี่แหละนะครับ ก็มาส่องดูเห็นมีปลาว่ายแล้วก็มีชาวบ้านก็มาไล่ว่านแหอยู่นะครับก็เห็นอยู่ครับว่ามีปลาอยู่ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับว่านแหง่ายๆไม่ได้กักอวนเพราะว่าน้ำมันแรงครับเราก็คือกักอวนไว้เฉยให้มันไหลตามน้ำไม่ได้เอาตีน ไว้กับพื้นคือกักไม่ให้ปลามันข้ามไปไหนแค่นั้นเองเราก็จะเอาแห่ไล่ว่านไปเรื่อยๆนะครับว่านเนี่ยปลาที่จะมาชนอวนเราเนี่ยว่านที่อยู่แถวนี้นะครับง่ายๆนะครับ ทีนี้ว่านแห่เพียวๆนะ กะมากักอวนแล้วก็ลื้อสลายวันนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำแรงจัดนะครับ โอเค วันนี้มี สมาชิกมาด้วยครับพี่ออสนะครับ พี่ออสมาด้วยนะครับคนที่บ้านนะครับผม เตะบอลด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้วนี้ เจอพอดีร้านค้าก็เลยชวนมากะจะไปรวยกัน ต้องมางานนี้แหละ เนี่ยกักไว้ไม่ให้ปลาไปไหนแค่นั้นเองครับแล้วก็ว่านเฉยๆครับผืนเดียวนี้แหละ มีปลาเล็กๆอยู่นะครับก็น่าจะพอได้อยู่นะ 3-4 โลประมาณนั้นนะถ้าว่านเอา เรียบร้อยแล้ว
ทีละตัวเงี้ยนะ
เดี๋ยวผมส่องให้นะครับเดี๋ยวให้คิวว่านรู้สึกว่า
มาแล้วอยู่
ปลาหายไปไหนหมดแล้ว
ข้างหลังแล้ว
นี่ <laughs> ชาวบ้านก็ไล่ว่านกันมาเราใส่ตรงนี้แหละเขาไล่ว่านเดี๋ยวมันก็มาจนลงเราตรงนี้แหละ ได้เยอะไหมโอ้ได้เยอะ เนี่ยพอกักแล้วปลาหายเลยเห็นไหม
เดี๋ยวก็มา
<laughs>
เดี๋ยวมันมาอยู่ไม่ได้หรอก
แดดกระแรงน้ำก็ใส่ทำไมไม่มีปลา นี่อะไรมีปลาเหรอ คืออะไรมั่วเหรอ
มันจะมั่วครอบอันนี้ ครอบคอม
ขอบหิน พอพงแล้วเจอปลา ไหนปลา
อ้าวแล้วทิ้งเชือกหมดเลยเหรอ
ไม่รู้
เชือกอยู่ในกระชัง
อ๋อปลาสร้อยเหรอ
ใช่
นี่นะ สองตัวเนี่ยนะสามตัว
โอ้
สร้อยนกเขา
มากว่าเป็นติด
จริงปะ
จริง
ว่าเฮ้ยมันอยู่ในนี้ มันอยู่ในหินครับมันแอบในหินนี่ โอ้สร้อยนกเขาครับ ไซส์2 นิ้ว เออว่ะเยอะจริงว่ะ เนี่ยอยู่ในนี้เต็มเลยเหรอ
เออ
อุ้ยไม่ใช่นี่นึกว่าหิน
ไม่ใช่หิน
ไม่ใช่หินงมสบายเลยทีนี้ มันคือฟองน้ำ เหยียบไป นี่ก็กดเลยเหรอ
กดยังไม่เจอ
นี่เป็น10เหมือนกันครับ สร้อยนกเขา ตัวน้อยๆ อ๋อชาวบ้านเขาก็ห้าว่าจะหินอย่างนี้แล้วมั้ง ที่กักไว้สงสัยจะไม่มีผลแล้ว <laughs> ไม่มีปลาลงมาเลย เนี่ยทั้งฝูงเลยนะเขาไปยันหินนู้นเลยนะ วับโอ้ยไม่ถึงคิว
ไม่ถึงไม่ได้ชี้เป้าไม่ดี
ไม่ถึง
ชี้ไม่
ก็บอกให้เขาไปถึงหินนู้นเลย
ถึงหินได้ไง
หินที่เดียวเองนู้นน่ะ
ไม่ถึงได้ไง
ไม่ถึงมันไปหลุดไปต้องครึ่งหนึ่ง นะสำเร็จได้กี่ตัว
ไม่รู้เลย นับไปหลายตัว
เที่ยวไปวางไว้ข้างบนนี้
นับไปหลายตัวเหมือนกัน
แห้งหมดเลย ปลาน้อยๆนะครับ อ๋อเป็นในนี่แห่เอ็น มองยากหน่อย ผมกลืน น่าจะพอกอกแกกกอกแกกได้อยู่นะ
ไม่อย่างนี้เราข้างล่างวันนี้ยะ
เนี่ย นี่พี่คนนี้เขาก็รออยู่ตรงนั้นนะ ปลาวนอยู่ในกำไหม ได้ยังครับปลาสร้อยทอดกรอบประมาณนั้น
ชอบเลยของตัวเล็กๆที่ชอบตัวใหญ่
ของเล็กกินง่าย รสหวานทานง่าย
ไหลอยู่เว้ย
ข้างหลังก็สองตัว
มีนับตัวได้เลย
อ่า
นับตัวได้เลย
หลุดไปแล้วหนึ่งตัว
รอบตาเลยเนี่ยรูดตาหมดเนี่ย
หลุดไปแล้วหนึ่งตัว
รูดตาได้นั้นเลย
ป่านี่ตัวมันลื่นว่ะ สร้อยอ่ะ ตัวมันลื่น
นี่ไปเดินไปฝูงใหญ่คิ้วไป เดินไปเลยเดี๋ยวมันรวมตัวก่อน
นี่ไงขึ้นอยู่หน้าคิวเนี่ย
เห็นแล้วแต่คิ้วหวานไม่ถึงหรอก
นี่ไงแตกขึ้นอยู่เนี่ย
มันหมกหุ่นบอกหวานบอกให้หวานก็หวานตัวเล็กๆไม่สนใจแล้ว เอาที่มันรวมฝูงตัวใหญ่ เดี๋ยวไล่มา
เหยียบยังไม่มีเลยเนี่ย
เดี๋ยวไล่มาเดี๋ยวไล่มา นี่อยู่อย่างนี้คิ้ว อยู่นี้อย่างนี้ ปุ่มเบลเลอร์มากคิ้ววันสุดลมไหวเปล่า
แต่มันนิ่งยัง
นิ่งอยู่นิ่งเลยตรงทุ่งเนี้ย ตรงเลยไปอยู่นู้นเลยนะ ปุ่มใหญ่มากนะ มันนิ่งมันนิ่งอยู่ เนี่ยตรงทุ่งดำๆเห็นปะแต่ว่าให้เลยไปข้างหน้าเลยทุ่งดำนี่คือท้ายนะวาดเลย วาดให้เลยไปหน้านู้นเลยนะ โอ้ยถึงครบหมดเลยเดี๋ยวดูมันค้างเปล่าค้างหินเปล่า <laughs> อยู่หมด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 ฝูง <laughs> เฮ้ยเต็มเลยครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่หมดอยู่หมด ฝูงมาเลยครับตรงนี้ต้องมีเยอะมากเลยครับ ปรากฏก็มีนะ เยอะมากเยอะมาก
ไม่ มีค้างเลย
ไม่ค้างเลยแจ๋ว ไอตัวเล็กนั้นมันรอดได้ใช่ไหม แห 3 เซนครับเอาจับคัดตัวใหญ่ก่อน
ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน
ช็อตนี้เด็ดช็อตนี้เด็ด หมดฝูง หมดฝูงหมดฝูง เดี๋ยวหาที่ปักกล้องก่อนงมมั่ง
ไม่ใช่หรอกอยากจะแช่น้ำ
โอ้เต็มแห่เลยครับ <laughs> เดินส่องให้ดูที่เห็นแล้วนะ ที่ท่านผู้ชมคงเห็นนะเต็มแห่นะครับนี่กำลังเริ่มติดแล้วมันเป็นแห่เอ็นนะครับมันก็เลยใส่มองไม่ค่อยเห็นอะไร ครั้งนี้ข้างน้อยก็ไม่ได้นะมันออกนะ
ขานี้ก็ได้ออกขานี้ข้างในออกไม่ค้างหรอกดูแล้วดีนี่
คิวถือก่อน โหนี่ครับฝูงอยู่นี่ฝูงอยู่นี่ว้าวายนี่ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เต็มเนี่ยขางหลังนี่ไงคิ้ว ขางหลัง โอ้ยแห่เรามาอย่างนี้เลยเหรอแห่เราปีมาถึงนี้เลยเหรอ ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออยู่บาย โอเคมาเดี๋ยวผมหาที่ปักกล้องก่อนงมก่อน น่าจะมันอยู่ตรงนี้น่าจะเพลินอยู่ เพลินแน่นอน น้ำใสไหลเย็นเห็นแต่ปลา น้ำใสไหลเย็นเห็นแต่ปลา โอ้ หมดพุ่งเลยพอดี เยอะมาก ต้องเอาข้อมงคลมาละมั้งลูกอย่าง คู่ ค่อยจับเดียวจับเดียว นะ
ไม่มีพูด
เฮ้ยพวกเรา ก็ไปเรื่อยๆไง เพราะว่าตรงนี้น่าจะเพลินอะ ดูทรงแล้วอีกนานนะ อยู่ตรงนี้ครึ่งวันอะ
ไม่ได้ขึ้นดูเลยไม่มีคนมา
นี่นะ
ไม่แล้วนะตัวใส่เลย
มาคนไปเอาอย่างนี้ว่า
ลอยเลย
อ๋อ
ไอ้ลูกกุญแจมันอยู่พักเท้าหลังนะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวล็อกพักกันกุญแจในรถอีก
นี่ใส่นี้ก็มี เดี๋ยวอีกอันมาช่วยเก็บปลา โอ้โหคิ้วดูดิ ฟูงเลย เจสซี่ที่เราคิดไว้ไม่ต้องได้ใช้ ตาแห่กับตาโซ่เท่ากันหรอวะ
ตาทวกใหญ่กว่า
เนี่ย เอาเท่าที่ได้ไง เฮ้ยตัวที่มงคลจับนี้มันก็คือตามมามั้ง
รู้ตาออกได้น่าจะออกแน่นอน
ตาได้ไม่จับจับแต่ตัวใหญ่ เฮ้ยมันมีข้างนอกมาคุดอีกว่ะ
มี เสียบข้างหลังเนี่ย
<laughs>
ยัดเข้ามาอีก
ตานอกแห่นอกตัว เสียบแล้ววะ เรียบร้อยนะครับผมก็ ออกไปเยอะครับผมใส่สมกอันนี้นะครับคือไอตัวเล็กๆที่มันลอดตาได้ละมันออกไปหมดนึกว่าจะอยู่นะครับตอนรูดตามาก็แห่มัน3 เซนแต่ว่าไอตัวนี้มัน4 เซนนะครับที่ใส่เนี้ย เพิ่งจะมาใส่ของคิวเกียวทีหลังก็ พอได้อยู่นะทีเดียวนะครับได้ประมาณนี้ ทีเดียวนะครับ ประมาณนี้เลย แต่ว่าได้เยอะเปล่า ครึ่งหนึ่ง หวานทีเลยแปะน้อยๆใช่ไหม ปลากดใหญ่ครับอยู่ตรงนั้นครับตัวเดียว เดี๋ยวพี่ออสมา หวานแล้วกัน โอ้กระสูบขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ไปกระสูบขึ้นไปเว้ยหลายตัวเว้ย เน้นปลากดตัวนี้แหละในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดู เดี๋ยวมาเร็วๆ เดี๋ยวมาเร็วๆพี่ นี่อยู่ตรงหน้านี่เลย ตรงที่ชี้นิ้วนี่มานี่ละมาฝั่งนี้ละมานี่ละ นี่โล่งอยู่ตรงนี้โล่งเลย นี่ไงตัวตะแคงเนี่ยตัวนี้ตัวตะแคงอยู่นี่ เนี่ยอยู่ที่นิ้วชี้นะนู่นไปตรงกลางนู้นละ ตรงกลางนู้นละ วานเลยวานถึงวานตรงนั้นแหละ วานตรงชี้นิ้วนะ เรียบร้อยอยู่ในแห่แน่นอน อยู่ในแห่ครับปรากฏตัวเดียวนั่นแหละ <laughs> ตัวเดียวนั่นแหละ นี่ไงเฮ้ยกระสูบไม่เกี่ยวปรากฏกระสูบของแถม อยู่ไหนวะปรากฏ ดูหินก่อนมันค้างออกนะตรงนั้นนะมุมนั้น ที่อันนู้นค้าง เฮ้ยเอาก็ดีสู้มันอยู่แล้ว นี่นี่เปล่าวะไม่ใช่ไหม นี่ไม่ใช่นี่ปลาตะเพียน ตรงนี้ค้างหินพี่ไม่มาเช็คนี้ก่อนเรานี่กระสูบอยู่นี่จอกอยู่แล้วนี่ ค้างหินค้างหิน นี่ไงกระสูบเอาไหม เอาไหมกระสูบเนี่ย <laughs> กระสูบครับ กระสูบ เอาปรากฏตัวที่เห็นก่อน ไหนไม่รู้ ตัวใหญ่นะตัวข้อมือเลยแหละ
ลงคลิปของอะไรครับ
มงคล Channel ครับ
ที่ได้ไปถ่ายสองพี่น้องป่ะ
สองพี่น้องสุพรรณที่ไปหว่านแหนะ
เออ
ครับผม
ที่ว่าปลาเข้าท่อสามตัวนั่นน่ะ
ปลาเขาทอดปีที่แล้วนู่น
ใช่ไหม เอาเหรอ
ใช่ใช่
ที่ไปกับลุงนะ
ใช่ใช่3 ปีที่แล้ว
วันไม่ไหม้
ใช่ใช่นี่ก็เพิ่งไปมาแต่ว่า
เหรอน้ำแห้งยัง
ไปลงไม่หนึ่ง ลงไม่หนึ่งคลิปแล้วอีกวันหนึ่งไปพวกโดนงูเห่ากัด
โอ้หาในน้ำอ่ะ
3 วันแล้วยัง3 วันแล้วยังไม่ฟื้นเลยตอนเนี้ย
โอ้ มันอยู่ใต้โป่งหรือไง
เราลื้อผักโป่งไง
อ๋อแล้วมันอยู่ในอวนฮะ
ก็ไม่ได้เล่าให้ฟังเนาะพอดีวันรุ่งขึ้นนะที่เราไปหว่านแห ตรงไม่ไม้นะครับเราไปซ้ำอีกนะอีกวันหนึ่ง พอดี FC เขาพาเพื่อนมาด้วยครับมาช่วยกันหว่านแหไปรื้อผักโป่งครับแล้วก็โดนงูเห่ากัดครับอันนี้วันที่3แล้วยังไม่ฟื้นเลยครับแล้วก็ไม่ดีขึ้นด้วยครับตอนนี้ แย่เลย หมอว่าเป็นงูเห่านั้นตอนโดนกัดเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเรานึกว่าโดนปลาขยงนะครับ ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับก็เลยกลัวๆไปเลยตอนนี้ มาหากินคลองปูนนี่แหละ เจอยังอะ
เยอะ
เฮ้ยตัวใหญ่มากเลยนะพี่ ออกไปหรือเปล่า มันฉลาดเฉลียวหรือเปล่ามันถึงเรือตัวเดียว นี่ครับเจอแล้วครับนี่มาอยู่ท้ายนี่เองครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นเปล่า เห็นไหมเห็นไหม เหรอแสดงว่าในกล้องก็ไม่เห็นจับไปเลยตรงนี้แหละ เห็นยังนี่แหละ เห็นไหมตัวดีนั่นแหละตรงหน้านั่นแหละ เรียบร้อยครับผม
อืม
ตัวเดียวก็เสี่ยวได้นี่ ตัวเดียวก็เน้นๆเลย กดตัวสวยไงตัวเดียวนั่นแหละที่เราเห็นตั้งแต่แรกนะครับโดนจนได้ ต้องมีหน่วยซ่องไงโธ่ โอเคนะตัวสวยนะครับท่านผู้ชมที่เหลือก็เป็นปลาสร้อยแถบๆนะครับลงมาก็ได้มีเยอะในนี้มีหลายตัวอยู่ โอเคตัวนี้แหละที่เราส่องอยู่นะครับ โอเคใช้ได้ใช้ได้ เรียบร้อยไปข้อมือเด็กๆนะครับแจ๋ว <laughs> จับถุงไม่ดีเดี๋ยวออกจากถุงอีก <laughs> ไปส่องคิวเกลต่อก่อน ตรงนี้ได้อยู่นะบานๆเลย โอ้ข้างหน้าไม่ผ่าน ข้างหน้าหลุดไปได้สองสามตัวโอ้ยกว่าแห่จะลง หลุดไปได้นิดหน่อยนะครับไม่เท่าไหร่ มีอยู่ มีอยู่มีอยู่ ไปไปมาก็แห่เอ็นก็งมยากนะงมยากจริง เมื่อกี้แย่ๆก็ได้เหลือไม่กี่ตัวแล้ว เพราะว่าพอจับมันก็วิ่งไปวิ่งมาครับมันไม่พันตัวมัน เนี่ยอยู่ล่างทุ่งนะเต็มเลย อยู่ในแห่นะครับแต่ว่าจับยาก ไปเฉย ลา เก็บก่อนเก็บก่อนเนี่ยเดี๋ยวช่วยคิ้วก่อนฝูงหนึ่ง ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นป่ะนะผมใส่แว่น อันนี้แว่นโพลาไรซ์นะครับก็เลยเห็นชัดนะครับ เนี่ยติดปิ๊บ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 อยู่ เนี่ยนี่ไง เนี่ยฝูงเนี่ยติดดิ้งติ๊บติ๊บติ๊บเนี่ยมันก็นอนนิ่งอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม นอนนิ่งในกระสอบ จับยากนะครับเนี่ยครับ
มันเพิ่งจะวิ่งไป
เนี่ยเห็นปะเนี่ยตัวสวยนะ เนี่ยแต่เมื่อกี้เนี่ยตัวอย่างเงี้ยเพียบเลยอะแต่ว่าไล่ไปไล่มาหายหมดครับท่านผู้ชม งงเหมือนกัน แย่เดี๋ยวช่วยเก็บก่อน
3-4 ตัว
จับยาก นอกแห่
พอแขเมื่อกี้ที่จับมันหัวจุ่มวิ่งมาตำมันจะมามุดไหม
ที่มันนอกแห่มามุดกันเอง
พอไปเจอก้อนหินไงเขาก็เลี้ยวไงมุดปั๊บ
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บมาติดตะคัดติดแห่ รอบนี้ปลาน่าจะอยู่ในฟองน้ำนี่นะครับ เหยียบมันลงไป มีกี่ตัว มีกี่ตัว กี่ตัวไม่ไปไหนด้วยนะวนฟองน้ำนะ มีประมาณ10ตัว
มันอยู่แล้วก่อนค่อยๆเอาทีละตัว
อยู่ในนี้อยู่ในฟองน้ำนี่แหละ
ก็ประมาณ10ตัวแล้วค่อยๆเอาทีละตัว
10 ตัว เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับนี่ไพ่มันอยู่วันนี้ละ โอเคมันก็พอได้กินนะ งานง่ายๆนะครับน้ำใสๆ มันจะไม่มีปลาแต่มันก็มีปลาสร้อยปลาไซทอดกรอบนะครับ ปลาไซวือหวาไม่มีอะไรแน่นอน
อุ้ย เอามาเยอะแยะหมดละ
ได้อยู่
จับไป3ตัวก่อน ดูตาไปทุกตัว
เมื่อกี้ไปจับของฟรีมาครับ ติดอยู่ที่อวน เนี่ยแต่มันต้องตัวอย่างนี้นะปีที่แล้วมันต้องอย่างนี้นะ ปีนี้มันมีแต่ตัวน้อยๆนะครับก็ไม่รู้ทำไงได้แต่ตัวน้อยๆเนี่ย ตอนนี้ชาวบ้านนะครับก็ไปกันหมดแล้วนะครับไม่มีคนไล่ปลาก็ไม่วิ่งนะครับปลาไม่เคลื่อนที่ เราก็เริ่มจะไม่มีอะไรหว่านแล้วนะครับเราจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมเก็บขึ้นมาเรียบร้อยแล้วอวนเอิญนะครับของเราได้ประมาณนี้นะ งานง่ายๆครับหว่านแหนะครับ ไล่ว่านปลาฝูงที่มันว่ายๆที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ได้ประมาณ3 กิโลกว่าๆนะประมาณนี้ ได้อยู่นะครับหาอยู่หากินง่ายๆครับเนี่ยเหมือนหาของซอยหน้าบ้านแหละแต่ว่านี่เราออกมาไกลครับก็มันไม่มีนี่นะเราก็ต้องเล่นอย่างนี้นะครับง่ายดู ได้ปลาน้อยไปกินก็ยังดีไม่มีอะไรให้วือหวาเท่าไหร่นะครับไม่มีอะไรในตื่นเต้นแต่ก็ถือว่าพออยู่กินนะปลาลาบนะครับปลาสร้อยนกเขานะครับปลาเนื้อดีโอเคถือว่าใช้ได้นะครับส่วนพี่ออสได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับยังไม่ขึ้นมาเลยอยู่ในคลองนะครับแต่ก็กลับแล้วละเดี๋ยวผมเปลี่ยนสภาพก็พอดีแล้วพอขึ้นมาพอดี โอเคคลิปนี้มันๆครับสวัสดีครับ